Mega Win จริงด้วย 7,000 โอ้ Mega Win 7,000 โอ้โหมาทุกช่องเลย
คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ถ้าเกิดว่าเล่นเสียนะ คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี รวมทั้งสตรีมีครรภ์ และผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน ควรใช้วิจารณญาณในการเล่นด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดี่ยวจะพาปั่นกับเดียวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในเกมสล็อต Chilli Hunter หรือว่าเกมพลิกอีกแล้วนะ <laughs> เป็นเกมเจ้าประจำที่เล่นแบบบ่อยมากนะ เพราะว่าโบนัสออกนี่ออกแบบออกจัดหนักอะทุกคน 2 เกมฮิตที่เดียวเล่นก็คือเกมสล็อตล่าพริกนี้กับเกมโรม่านะ 2 เกมนี้เวลาโบนัสออกเขาให้เยอะนะ ใครที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนแล้ว อยากเล่นเกมที่แบบโบนัสออกเยอะๆใน2เกมนี้แนะนำนะ Chilli Hunter กับโรม่านะ วันนี้เรามาในทุน 300 บาท แต่ว่าใส่ bet 25 บาทนะเดี๋ยว <laughs> ตกใจนะว่าจะโบนัสออกเลยนะ โอ้ ถ้าเกิดว่าเสียงฝนฟ้าร้องเข้าไมค์ก็ขอโทษนะคะ เล่นช่วงเย็นๆรู้สึกว่าฝนกำลังจะครึ้มๆใกล้ตกนะ วันนี้เราไม่ได้เล่นตอนเที่ยงคืนนะคะสำหรับเวลาที่แนะนำก็คือช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองขึ้นไปนะ เล่นดึกๆเนี่ยคนเล่นน้อยนะ โบนัสออกง่ายนะ แต่วันนี้เรามาตอนเย็นๆนะ ไม่รู้จะ ชัวร์หรือเปล่า แต่ว่าก่อนเล่นเดียวก็เข้าไปดูสูตรสแกนสล็อตเช่นเคยนะคะ สูตรสแกนก็บอกอัตราชนะอยู่ที่ 85% นะ <laughs> ไม่ออก <laughs> ไม่ยอมออกนะ เริ่มจะหัวร้อนละ2ครั้งละ <laughs> สูตรสแกนอัตราชนะ 80% นะคะ ก็สูงนะ แต่ว่า ถ้าจะให้ชัวร์จริงๆที่เดียวแนะนำนะ ก็ 90% จนถึง 100% นะคะ ตั้งแต่ 90% ขึ้นไปนี่เล่นได้เลยนะ ไม่ต้องคิดเยอะ 80% ตอนนี้ก็ เล่นแบบมันอาจจะออกแต่ว่าออกไม่เยอะนะ ถ้าเป็น 90% เนี่ยเล่นยังไงก็ได้แน่นอน อ้าว โบนัสออกเรียบร้อย โบนัสออกเรียบร้อย เอาเข้าไปนี้ถึง 1,000 ด้วยนะคะ มาดูกันว่าเราจะลากพริกได้หมดสวนหรือเปล่านะ หน้าแรกได้ออซัมเลยนะ 700 บาท สวยๆค่ะ สวยๆ เป๊ะปังมาก เริ่มคลิปมา ไม่ใช่เริ่มคลิปสิ สปินแรกขอโทษด้วยนะคะ สปินแรกได้เลยนะ ออซัมนะ 750 นะ นี่มา 50 บาทนะทุกคน พริกเพิ่งออกมาเม็ดแรก <laughs> ต่อไป หน้าสวยมาก ใบที่2 ได้มาอีก100กว่าบาทนะ เป็น 800 ตอนนี้ถึง 1,000 แล้วนะ ทุน 300 บาท โอ้โห 8 เม็ด <laughs> ให้มา 8 เม็ดเลยนะ โอ้โห เปิดช่องที่ 3 เรียบร้อยนะ อันล็อกเรียบร้อยนะ เพิ่งสปินไปได้ 5 ครั้งเองนะ ต้องมาแล้วดอกแรก ไม่มา ไม่เป็นไรนะ ครั้งที่2ต้องได้แล้วเฮ้ยชิบ แต่ว่าได้พริกมา1เม็ดให้อภัยนะ เรียบร้อยได้มาอีก 3 เม็ดนะ 13 อีกอันเดียว อีกเม็ดเดียวเท่านั้นนะ อ้าว ออซัมด้วย ได้พริกด้วย สวยเลย ได้มา 1,600 แล้วนะคะ โอ้กำไร 10 เท่าแล้วนะ จังหวะนี้ อีก 3 ครั้งนะ 3 ครั้งสุดท้ายนี่คิดว่ายังไงก็ได้นะคะ ตัววาย 2 ช่องหลังมานะ mega win จริงด้วย 7,000 โอ้ mega win 7,000 โอ้โห มาทุกช่องเลย สวยมาก โอ้โห ได้ทุกช่องเลยนะเมื่อกี้ โอ้ mega win อีกรอบนะ สวยงามมาก 10,000 พอดีทุกคน โอ้โห จบคลิปได้เลยนะ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจสูตรสแกนสล็อตฟรีนะคะ เป็นสูตรสแกนอัตราชนะที่จะสแกนว่าเราจะชนะไหมนะ <laughs> หากใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างนี้เพื่อขอรับสูตรฟรีได้เลยนะ และก่อนที่จะขอรับสูตรฟรีรบกวนขอคนละ1ไลค์1คอมเมนต์ว่าขอรับสูตรฟรีนะ และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเดียวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เดียวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ